สวัสดีค่ะวันนี้อีฟนะคะ ก็จะมาหมุนกาชาด้วยกัน มาหมุนกาชากันไหม เดี๋ยวหาอันน่ารักน่ารักพอดีกับเพชรเราหน่อยดีกว่า อันนี้มา อันนี้เราเคยมีแล้วเนาะ เนี่ยแต่เราอยากได้อันเนี้ย ไม่เอาดีกว่า อันนี้คือ ชุดมันไม่สวยสำหรับเราอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไหนวะ อ๋อ มันก็สวยดีนะหมวกก็สวยเอ๊ะ เฮ้ยสวยหมดเลยอ่ะแต่มันเสียดายเพชรแต่มันไม่มีสิ่งที่เราต้องการ ดำตะด้านดำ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  นี่ไหมไม่เอา ไม่โก้เอาเอาเอา อุ้ยขอให้ได้ทรงผมเถอะ ชอบมาก เสื้อด้วย ขอเถอะ ขอเถิด ขอไม่เอา กลัวว่าจะไม่ได้ ขอปีก ขอปีก ไม่เอาอันนี้ เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อันนี้ ขอปีก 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 สาธุ ขอให้ได้ปีก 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 สาธุ ได้ปีกจริงๆด้วย <laughs> ดีใจที่สุดในโลกเลย <gasps> ดีใจมากเลย อะไรอะ มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ โอ้ อีฟดีใจที่สุดเลย ดีใจที่สุดเลย ได้ปีก ได้ปีกแล้ว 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 ว้าว ได้ปีกสวยด้วย อุ้ย อุ้ย แต่ง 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 เอาชุดสีขาวสวยๆ เอาชุดสวยสวยสวยที่สุด เอานี้ ดึกกัน ไม่ อย่า <laughs> นี่เป็นอย่า ดีใจที่สุดเลยอ่ะ ดีใจที่สุดเลย วันนี้ดีใจที่สุด เป็นวันที่ดีที่สุด ของฉัน แบตใกล้หมดละ ดีใจที่สุดเลย ว้าว อันนี้ดีกว่า แค่นี้แหละ บันทึก ใช่ ก็ดีใจอ่ะ เฮ้ย มันกระดิกขาด้วยอ่ะ เมื่อตะกี้ เพื่อนๆสังเกตนะ บล็อกเราทำไม ก็ไม่เป็นไร <laughs> ทำไมอะตั้งแต่ทำ channel มา โอ้โห คนขอเป็นเพื่อนตึม ตอนนี้ไม่อยากไม่มีเพื่อนนะเลยเปลี่ยนเลยสายย่อ งั้นสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย อีฟใช้กล้องใน LINE Pay นะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ